ดีค่ะ วันนี้ตายายสายลุย พามาชมปราสาทรวงข้าวที่กำลังทำกันเด้อจ้าเด้อ อยู่ที่วัดสระสะแกจ้า พอดียายมุนมาขายของ ยายมุนก็มาเจอพอดีเนาะ เดี๋ยวยายมุนจะพาชม วันนี้กำลังช่วยกันทำพี่น้อง ตายายสายลุยก็เลยมาเจอพอดีเนาะ วันนี้ลุยถึงวัดเลยพี่น้อง นี่ ชมปราสาทรวงข้าว นี่เป็นข้าวเปลือกแท้ๆ เลยพี่น้อง นี่เป็นข้าวเปลือก แล้วก็เขาก็จะมามัดเนาะ มัดเป็นกำเป็นกำ แล้วเขาก็จะมาตกแต่ง อันนี้เป็นทางเข้า นี่ประตูทางเข้า
เดี๋ยวเดินผ่านแล้วมา นี่ แก้ได้ไหม
อันนี้สวยงาม อันนี้กำลังทำจ้ะ เพราะว่างานจะเป็นวันที่ 13 14 13 14 เนาะ แล้วก็เริ่มทำกันได้หลายแล้วแหละพี่น้องเอ้ยทุกคน ที่วัดสระสะแกเด้อจ้าเด้อ วันนี้ตายายสายลุย โอ้โทษ ตายายสายลุยก็เลยมาให้ดูกันเนาะ เขาก็จะเตรียมไว้ ก็จะมัดไว้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาไปตกแต่ง เป็นปราสาทรวงข้าวเลยจ้า นี่ ได้หลายแล้วชุดนี้ ใกล้ถึงวันแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไปดูเขาทำ โอ้ สวยงาม นี่ อันนี้คนที่จะเตรียมมัดรวงข้าวไว้ให้เขา <laughs> จะเตรียมมัด อ๋อ อันนี้ทำเป็นนกยูง อ้าว นี่ อันนี้เขาจะเตรียมไว้แบบนี้แหละทุกคน อ๋อ ขนนกยูง จะทำจากรวงข้าวทั้งหมดเลย
ใช่
ทำจากรวงข้าวทั้งหมดเลย นี่ วันนี้ตายายให้มาดูกันเนาะ ตายายสายลุย ให้มาดูกัน มีแต่ชาวบ้านเขามาช่วยกันทั้งนั้นแหละ คนนี้ล่ะ คนนี้จะช่วยอะไรเขาไหมเนาะนี่
ทำอะไร
ฮะ <laughs> มานั่งกินรอ อ๋อ นั่งให้กำลังใจยาย อ้าว นี่ นี่เลยจ้า ชาวบ้านสามัคคีกัน นี่จ้า จัดเตรียมกันอย่างสวยงาม ชาวบ้าน อันนี้เป็นโครงสร้างของนกยูง แล้วก็จะเอารวงข้าวมาติด
ไม่ ไม่
บริหาร
นี่แหละ ชาวบ้านก็จะช่วยกันเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อวันนี้ ชาวบ้านสระสะแกที่มาร่วมด้วยช่วยกัน อ้าว ให้ดูแค่นี้แหละจ้า เดี๋ยววันหลัง มาตอนกลางคืนยายมุนจะให้ดูไฟแสงสีเนาะ อันนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ